อุ้ยไอ้ฮาร์ดระวัง
โอ้โห
ดี
บอกแล้วอย่าไปเล่นกับไฟ
อายุและไอชนะมันแบบ
ขำอะไรเพื่อนผมครับขำอะไรเพื่อนผมครับอ่าอือ
ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยอ่ะพี่
เป็นที่มา
มลัดตึงเกินโอ้ย
ได้เวลาเปิดช็อกโกบง
ตาย
บงช็อกโกบง
อ่า
เอามันไม่ลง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 กำลังจะลงกำลังจะลง
อ่า อ่า
โอ้ ยมันตายเลย
ว้า เดี๋ยวทุกคนครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นมอทอสนะครับซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับมอทอสจะเป็นแบบไหนนะครับมีการปรับให้มันเกรียนๆนะครับแล้วก็เอาไปเล่นกับเพื่อนๆซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปเนียนเล่นนะครับทั้งๆที่ skill มันจะโกงกว่าตัวอื่นนั่นเองแต่ก็จะเอาไปแกล้งๆเกรียนๆนั่นแหละครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามอทอสในแบบฉบับแบบเกรียนๆที่ผมว่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกิจกรรมดีๆและถ้าอยากให้ทำตัวไหนเป็นแบบไหนมีไอเดียยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับเผื่อพระเจ้าจะเห็นถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับคนเดี๋ยวเราจะแบ่งทีม สามสาม กันก่อนที่เราจะมาหวดกันนะครับคนแรกที่จะได้ไปอยู่ด้านบนนั้นก็คือผมเองครับและคนที่ผมอยากจะให้อยู่ด้านล่างนั้นก็คือ <coughs> ใครก็ได้อะที่ไม่ใช่คุณเอ็กซ์รัชดา ไอ้บุญ คุณเอ็กทำไมโชคชะตามันช่างแบบเหมาะเจาะกันขนาดนี้ล่ะแล้วต่อไปนะครับทีมด้านล่างผมคงผมคิดว่าคงจะเป็นไม่ฮัทก็สายุ จะด่าไป และหนึ่งในสองคนนี้นะครับเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์จะต้องอยู่ฝั่งผมหนึ่งคนเขาต้องพัดพรากจากกันอ่ะใส่เพิ่มมาอีกอันหนึ่งใส่เพิ่มมาอีกอันหนึ่งไป โอ้โห ฮัทมึงมีสิทธิ์เลือกที่จะอยู่บนหรือล่างเพื่อน
กูละเครียด
ขออยู่แบบ
กูละกลัวอันตีอิลูเมียจริง
ขออยู่กับมึงไม่ได้เพี้ย
อันติอีลูเมียมันวงกว้างแต่ไม่ได้ล็อกตัวติดตามแต่มันจะวงกว้างมากรู้แค่นี้แหละ
แลกอะไรวะเนี่ย
หรือมึงอยากเจอซุปเราเพื่อน แหลกมากตอนเดียวคือตอนที่อารัมผสมกับอิลูเมียนั่นแหละ
โดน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 
โอ้โห
ลุมันลุมันลุมลุม
โอ้โหเฮียตีติดสตันอะไรเนี่ย
อืออือ อือ อือ ไม่ใช่สตันกูสตันลูเมีย กูไม่มีสตัน
โอ้มันรัวเกินไอ้เหี้ย
อ่าอ่า
สวยสายุขอบคุณน้อง
โอ้ทำไมมันแรงพูดอ่ะ ไอ้ลำ
เปลี่ยนตัวใช่ไหม
ไอ้ลำไม่เล่นดีกว่ามันเหล็ก
แบนแบนอิลูเมียให้กูที
เออนั่นเดี๋ยวเอาอารับออกฮะ
ถ้าแบนอีลูเมียเด็กต้าก็ต้องโดนแบนนะ
skill โดนถ้าปกติ เออกูยอมเลย
โอ้ ยแบนฮายาเตะ
skill โดน โอ้โห
แบนแบนเด็กต้าดูเมียหน้ากันอ่ะมึงก็ไม่เล่น
มันไม่แบนก็ได้มันไม่แบนก็ได้กูเอามาเล่นเองจบ แล้วมึงจะได้สัมผัสความนรก
แบนดีกว่ามั้งคุณเอ็ก
เออ เขาบอกว่าแบน
มึงจะได้เจอ
แบน
ก็แบนที่ไอชนะ
นรกที่ระดับการ create skill กู
แบนดีกว่ามั้ง เราคงไม่ได้เดินกันหรอก
แล้ว แล้วมึงดูฮีโร่อีลูเมียด้วยกูเล่น
แบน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 อิลูเมียก็ได้อะ
mage ติดอันดับ ด้วยไม่ต้องแบนกูจะเล่นให้ดู
แบนละ
Two thousand years later.
โคตรปั่นอะไอ้เหี้ย
ไอ้โลกไก่มันอยู่ไหนวะเจอกูเลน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 บนดิเลนบนมึงอะ
ปากมึงดีเดี๋ยวมันก็ได้ใจหรอกไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เล่นเงียบๆเถอะเพื่อน
ไอ้โลกไก่
ไอ้เหี้ยที่ตัวทำแผนพังเลยอะไอ้ไอโลกเนี่ย
ไม่มันยังไม่เวลสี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 ่ป่าดีได้อยู่
กากอยู่นั่นน่ะ
มึงแน่ใจเปล่ามันไม่รู้สิ
ยังไม่ โอ้โ
มึงไม่มึงมั่นใจหรือเปล่า
ทีเดียวไอ้เหี้ย
ห มาเดโลก
มึงมั่นใจ
มึงอยู่ไหนวะ
ทีเดียว
อยู่เลนนั้นเหรอ
เวลหนึ่ง what the fuck
กูบอกว่าเลนล่างมึงไอ้เลนบนมึงไงไอ้โลกไก่
เอาไง
โดนกูดิโดนกูดิโดนกูดิ วิ่ง ขนาดกูวิ่งแล้วได้ กูเจอ อ้าวไปถึงตัวตะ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  ไอ้หลามมันอยู่นี่ไอ้หลามมันอยู่นี่
สวย
หมีไปหมีไปหมีไปหมีโดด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 
สวย ตาลาดคอ
ไอ้หลาดอติ
สายุอันติสายุเกิดติ
โดนเออกูตาย
สวย
ขนาดกูเข้าไปตอนที่แบบน้องมันอันติไปมาสักสองวิแล้วนะ มุหลาดมันใช้ skill อะไรของมันยังไงวะ แวบไปแวบมาแวบไปแวบมาอุ้ยไอ้ฮาร์ดระวัง
โอ้โห
ดี
กูบอกแล้วอย่าไปเล่นกับไฟ
อายืนแล้วไอชนะมันแบบ การ
ขับอะไรเพื่อนผมครับขับอะไรเพื่อนผมครับอ่าอือ
ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยอ่ะพี่
เป็นที่มา
อย่ามาเล่นกับไฟเฮ้ยเดียว
อ่า โอ้ยโอ้ยนี่แม่งอุกอาจนะบุกเข้ามากลางป้อม
อย่ามาเล่น กับไฟ
อะไรป้อมป้อมอะไรเลย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่ามันจะโหดแค่ไหนมันก็ย่อมมีจุดอ่อนเว้ย เนี่ยเห็นไหมจุดอ่อนของชนะก็คืออีกสองคนไงล่ะ
ฟรีน้องค่าได้อยู่แล้วพี่ใจเลือกเขาเหลือแค่นั้นเอง
ไม่เป็นไรมีสเต็ปเทพโดดไปจังหวะนี้สันเข้าไปโอ้โห และนี่แหละครับคือจุดอ่อนของฝั่งตรงข้ามอืมมาเดะ ไอ้โลกมาดิ โดนปาดไปร้องไห้ฟ้องแม่ไหมถามจริงเหอะ ถามจริงเหอะว่ะ <laughs> เอาดิ
พี่พี่ย่าบอกว่าคุณฟิล์มเป็นจุดอ่อนของ
นี่ กูช่วยมึงอ่ะกูช่วยไปไหนฮะไอ้เหี้ยมึงไปไหน
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะไอ้อ่า
เฮ้ยนี่ไง
<laughs>
สวยพี่
มึงยังจะลงมาอีกเนาะ
อือ
เอาไว้ปั่นประสาทเฉยๆ
แบบนี้ แล้วโคตร
เนี่ยโอ้ ยมุลาดออกไกลๆหน่อย
ทำไมมันกูโดนด้วยวะ
ดาบมันแดกทุกคนโทษที
ฟิล์มระวังน้องฟิล์มระวังน้อง
อย่าเข้ามาไอ้ลาด อย่าเข้ามาในบริเวณนี้
โอ้ย
นี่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  นี่ไง
สวยพี่สวย
ลำแสงศักดิ์สิทธิ์
ฟิล์มน้อง
โอ้ยเปิดแม่ไปเชียอยู่
คุยเจ็บอ่ะพี
ลำแสงศักดิ์สิทธิ์
่
เดี๋ยวพี่ไปช่วย มันบอกตำแหน่งมัน
ในหนูไม่เห็นนะอย่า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 เจ็บเจ็บเจ็บอ่ะ
อุ้ยแล้วมาทำไมตัวนี้
โอ้โห
มันบอกตำแหน่งมึง แล้วยังไงหรอ
ชิวๆแล้วตอนนี้มีแต่ตัวกีกี้
ดาบพิฆาต
ฟิล์มหนีไปฟิล์มหนี
ไอ้ย่า มีแต่ตัวกีกี้
ดาบพิฆาตด
สายุ
พี่ไปพี่ที่
าบ
กดอติแล้ววิ่งใส่มันกดอติวิ่งใส่มันมันก็ตายสายุสายุออกของแท้งเลยเออเออนั่นแหละสายุเออนั่นแหละ
อยู่ไม่ออกมาพี่ อุ้ยอุ้ย
ดีบินฟิล์มอยู่สายุ
ตาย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 
โอ้
เอาของแท้งเลยเหรอพี่ออกอะไรเนี่ย
เราตายแล้วไอ้ย่า
เอา
เออมูหลาดเล่นกันเองอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ คุณฟิล์มสู้
โอ้ยนิดเดียวบุญเพียงจะตายห่าแล้ว
โอ้ มูหลาดตัวตึงมูหลาดตึงเกินโอ้ย
ได้เวลาเปิด ช็อกโกบง
ตาย
กบงช็อกโกบง
อ่า
เอามันไม่ลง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 กำลังจะลงกำลังจะลง
อ่า อ่า
ไอ้สวยมันตายแล้ว
ว้า
ยิบแล้วหนีเร็ว ก็ตายดิ
สายุนี่ เอ้ยอย่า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  โอ้ยเฮีย ล้างสาระไม่ช่วยเฮียอะไรเลย
ไอ้ย่าพอแล้วกูตายแล้วเพื่อนไปพัดมึงอะ
โอเค ใบพัดอาตาลิดู
โอ้ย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  กลับมาที่เดิม What the fuck
โอ้ย
สวย
โอ้โหไอ้ กูไม่ไหวแล้ว กูต้องเปิดพลังที่กูซ่อนมาแล้ว
มึงซ่อนอะไรไว้มึงเอามาให้มันมึงเอามา
กูตาย
กูขอโทษ ปั่นไม่สนลูกใครปั่นไม่สนลูกใคร
มันมึงจะช่วย
พลังฮาราตาลิเบอร์สิบแปดอ่ะเนี่ย
พี่ชนะ
อะไรอะไร
โอ้โหไอ้
อ่ะ มึงจะสู้กูเหรอ
ไอ้เหี้ย ใครจะอยากอยู่
เจ้ามันมูราด
มึงอย่าเล่นมึงอย่าเล่น
ใกล้
ความหรือเปล่านะ
มึงอย่าเล่น ซายุ อ้าวโอ้ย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 
เฮ้ยสวยสายุก่อนตายกดไว้ สิ่งที่ปล่อยไปแล้วมันจะยังทำงานอยู่สินะ
ไอ้บอล
โอ้โห เฮ้ยโชคดีแยกร่าง
อ้าว
โอ้โหกูยอมกูปล่อยมือแล้วอะ
เอากูกูหยอกกูไปแล้วกูไปแล้วกูอยู่
อย่าทำอะไรก็ทำ ขายเกาะออกดาบแดงเลย ดาบแดงที่แบบ damage สองนู้นนะเอาให้แบบถ้าลอยทีคือสามารถกด
ใช่
รู้ว่ากำลังจะโดนกด ulti แล้วก็ให้มันลอยนะแล้วถ้ามันทุบอะก็คือมันตายด้วย
พูดมากชิบหายเลย
เออพูดไม่หยุดเลยเอาให้มันตายสักทีดิจะได้เงียบๆซะบ้าง
โอเค นี่ กูยอมแล้ว เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
หายแล้ว
นี่ไง
เอาไว้อยู่
พี่หนูจะตายอ่ะพี่
เฮ้อ
อ้า
จะยกเก็บปฏิมันเพื่อย่าคนเดียวเชื่อพี่
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
เดาทางถูกด้วย เดินทางนี้มันจะปลอดภัยและไกลอย่างเป็นที่สุด
ตั้ม
ไอ้คีบบ้านแตกไอ้ย่าให้กันก่อน ไม่ถึงกูทำได้แค่นี้อ้าว โอเคกูยอมจำนนต่อฟ้าดิน
เฮ้ยกลับ
พี่ชนะสู้ๆพี่
โอ้โห
<laughs> เอา
ไอ้ไอ้
การบ้านไปก่อน มึงการบ้านไป
ลองโอ้ยเลย ลองโอ้ย
การบ้านไป
เกือบตาย
ช็อตช็อตเลย กำลังจะเท่เลยกำลังจะพูดคำ
สายโย
ว่าไงพี่ชาย
โอ้โหแล้ว
ทำอะไรในบ่ออ่ะ อ่า
มึงเข้ามาทำอะไรกูในบ่อไม่ได้หรอกเพื่อนมึงทำได้แต่ยืนขอบบ่อนั่นแหละ
แต่กูทำเพื่อนมึงได้
ลาก่อนซายุน้อง
ทำอะไรไม่ได้อะพี่
กรีน เตรียมใจไว้หรือยัง เจ้าน่ะกำลังจะตายแล้ว
ไอ้ไอ้ย่าไอ้ฮัทโดนอีกแล้วไอ้ย่าขอค่ะมึงเดินตรงนี้กูหน่อยมึงเดินไปข้างล่างให้หน่อยค่ะไอ้ข้างบนมึงให้หน่อยค่าไอ้ฮัทได้ที
ไม่ฆ่าไม่ต้องมาไม่ต้องมาแลบแหลกกู
เออ
รอให้กูฆ่าเพื่อนแล้วมึงก็จะ
รับแหล
ขอขอกันบ้านก่อนพี่ขอกันบ้าน
จากบ้านกู
เออ
ก่อนพี่ขอกันบ้านก่อน
ไม่กัน
พี่ขอกันบ้านก่อน
ไอ้พวกงูพิษ งูพิษ
โอ้ย
ตายไอ้บุญ
อ่า
พลังแห่งความเกณฑ์
พี่ยี่สิบยี่สิบวิพี่หนูขอแก้ตัวแป๊บนึง
แกตัวอะไร ได้แต่ตาต้องตายไปก่อน
โหดร้ายไปที่จัดเลยอ่ะพวกมึงโคตรแรง
จริงจริงจริง <laughs>
ไม่หมายถึงเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้เนาะโอ้โห
เออจริงฮะจริงฮะพี่ชนะ
เอ๊ะ มาชีวิตกูไปเลย
โลกตัวตึงต้นเกมไปไหนแล้ว
<laughs>
ตึงกับทุกคนยกเว้นมึงอ่ะมึงกดอะไรได้อ่ะไม่ล้างไปก็ไม่ช่วยอ่ะมันแย่ตรงนั้นน่ะ
ไปดูอวกาศไงอยากเห็นมุมมองของคนที่โดนอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้โดดใส่สายุเลย
เฮ้ยแต่ว่าภาพสวยมากเลยพี่